คือวันนี้นะครับพี่จะมาเปิดคลิป Q&A น้องๆถามอะไรพี่จะตอบให้หมดเลยนะครับพี่แบงค์มีโปรเจกต์อะไรที่คิดจะทำในอนาคตอีกคะพี่รักรถคันไหนมากที่สุดครับสจจะทำสนามที่ขอนแก่นไหมครับพี่มีเมียน้อยกี่คนครับ ระหว่างพี่แบงค์กับเสี่ยยูใครมีเด็กเยอะกว่ากันพี่เจอคำถามน้องๆแล้วพี่อยากจะ ใส่หน้าแม่งทีนึงดีไหมไอ้เหี้ยพวกมึงถาม กลับสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายยุโรปทุกท่านนะครับวันนี้ ตอนวัน อินฟินิตี้แบงค์ นะครับคนดูคือ วันนี้นะครับผมคือพี่ตั้งใจจะมาทำคลิปแบบว่าเดี๋ยวนะพี่แอครอก่อนน้องๆอาจจะเห็นเศษอะไรอยู่บนหัวพี่คือพี่กึ่งแล้วมันมีพวกแบบมีเศษมีนงมีเนียมนะเองเองว่าทรงผมพี่เท่ปะที่ไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรนะครับคือวันนี้นะครับพี่จะมาเปิดคลิป Q&A น้องๆถามอะไรพี่จะตอบให้หมดเลยนะครับสำหรับคลิป Q&A วันนี้นะครับคือพี่ไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรแต่ว่าพี่เจอคำถามน้องๆแล้วพี่อยากจะ ใส่หน้าแม่งทีนึงดีไหมไอ้เหี้ยพวกมึงถามถามอะไรก็ขอให้ถามแบบสมเหตุสมผลนะมาเดี๋ยววันนี้พี่จะพามาดูเลยนี่คือการเปิดคำถาม Q&A จากมุมด้านนี้นะครับส่วนรูปตรงนี้คือเป็นรูปของพรรคพวกเองไม่ต้องแปลกใจนะครับผมมาคำถามแรกเลยนะครับผมที่มีนะครับคำถามแรกเลยคือปิดแล้วนะเยอะโพดนะครับผมก็คือปิดแล้วนะเยอะโพดนี่ก็คือไม่มีอะไรนะครับคือมันเยอะเกินนะครับ พี่แจ็คขมคอนะครับระหว่างพี่แบงค์กับเสี่ยยูใครมีเด็กเยอะกว่ากัน คือเอาง่ายๆนะระหว่างพี่กับเสี่ยยูมันก็ต้องเสี่ยยูอยู่แล้วครับเพราะเสี่ยยูเป็นเขาเรียกว่าที่หนึ่งเรื่องวงการนะครับผมที่หนึ่งแห่งวงการและเป็นที่มาของคำว่าซอยได้แต่ห้ามรักนะครับผมโอ้ขอบใจเธอมากนะครับผมส่วนมากพี่ชอบทำรถรุ่นอะไรน้องธนาวุฒินะครับส่วนมากพี่ชอบทำรถรุ่นอะไรคือปกติแล้วพี่ชอบทำรถหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับพี่ทำรถหน้าเดียวคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่เห็นทำฟอร์ซ่าเอ็กไซเตอร์อะไรพวกเนี้ยฟินอย่างเงี้ยคือมันเป็นเฉพาะกิจพี่ก็เลยต้องทำแต่มันก็แรงนะน้องๆเออไม่ได้แอคอ่าคำถามที่สามพี่มีเมียน้อยกี่คนครับ ฝากด้วยนะ ดูใส่แม่งเลยไม่มีนะครับพี่เป็นคนไม่มีผู้หญิงนะครับผมเออเข้าใจไหมเมียน้อยพี่ชื่ออะไรชื่อเกตครับน้องๆเออจริงๆแล้วอ่ะพี่มีเมียน้อยชื่อเกตคนแรกก็ชื่อเกตคนสองชื่อเกตคนสามชื่อเกต ควายคนที่สี่นายโกโก้กินข้าวหรือยังครับคือกูก็ต้องกินข้าวทุกวันถ้ากูไม่กินข้าวกูก็ตายไหมไอสัตว์นะเออฝากด้วยพี่แบงค์มีโปรเจกต์อะไรที่คิดจะทำในอนาคตอีกคะบอกเลยนะครับว่าโปรเจกต์ตอนนี้มีในหัวเยอะมากแต่ว่ายังไม่มีกำลังที่จะทำยังไม่สามารถแบบทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถามว่าทำไมถึงยังไม่ทำได้เพราะว่าเราเนี่ยยังเครื่องมือไม่ครบแค่นั้นเองแต่พี่จะทำให้ดูทุกแบบนั่นแหละนะน้องๆนะเออประมาณนั้นอยากเอารถไปทำกับพี่เด็กชายบิ๊กคือพี่ไม่ได้รับทำรถ เอฟ ซี หรือไม่ได้ทำรถทั่วไปนะครับพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะพี่ทำรถตัวเองหารถตัวเองแต่รถน้องๆพี่ก็พอทำให้ได้นะครับประมาณนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหัวแหลมทำลูกอะไรถึงจะแรงถ้าเป็นสเต็ปขี่เล่นขอแนะนำสเต็ปขี่เล่นขี่ทนทนขี่ทิปห้าเจ็ดล่างเดิมครับกล่องเปิดหัวฉีดแรงเร็วไม่พังขี่ไปเหอะครับผมอัดรอบสูงๆไม่พังนะครับทำไมหล่อจังครับใช่ครับน้องขอบใจมาก พี่หล่ออยู่ละนะอื จะเริ่มทำ YouTube ยังไงครับพี่มีความคิดเป็นของตัวเองงัดจุดที่ตัวเองต้องการที่จะเสนอให้คนดูออกมาแล้วก็ทำแม่งเลยนะไม่ต้องไปรอนะครับห้ามรอนะครับผมตอนพี่ขออนุญาตไหว้หลวงพ่อพอดก่อนนะครับสาธุหลวงพ่อพอดนะผมประมาณนั้นพี่รับจูน เอ พี ไอ ไหมครับ FC จากหนองบัวลำพูพี่แบงค์รับจูน เอ พี ไอ ไหมพี่แบงค์รับจูนกล่อง เอ พี ไอ ขึ้น dyno ที่ขอนแก่นที่บ้านพี่รับจูนนะครับผมพี่ขอประกาศนะตรงนี้เลยว่าพี่รับจูนถ้าใคร inbox เข้ามาหรืออยากเข้ามาจูนก็สามารถมากันได้เลยนะครับวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับว่างตลอดนะครับสามารถมาจูนได้เลยเพราะจูนมันไม่ได้ทำอะไรเยอะสามารถทำให้ได้นะครับผมก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจูนรวมขึ้น dyno เสร็จสับจบงาน เอ เอฟ ทุกอย่างนะครับประมาณนี้รถล่องรถแข่งได้หมดพี่ทำคลิปขับบักดุกให้ดูหน่อยครับได้ครับน้องอันนี้คือเป็นการร้องขอไม่ได้ถามนายน้องแต่เดี๋ยวกูจัดให้นะครับผมห้าเจ็ดทำยังไงให้แรงอันดับแรกน้องๆต้องมีตังค์ครับมีตังค์ซื้อฝาซื้อแคมแรงๆแล้วก็ซื้อลูกสูบนะครับผมแล้วก็ไปเซ็ตแล้วก็ใส่กล่องนะครับผมใส่กล่องแล้วก็จูนเก็บ dyno นะครับผมมั่นใจว่าแรงแน่นอนนะครับผมประมาณนี้พี่รักรถคันไหนมากที่สุดครับถามว่าพี่รักรถคันไหนมากที่สุดพี่ถ้าเป็นรถเล็กนะในวงการรถเล็กพี่รักอยู่สองคันนะครับผมก็คือบักโน่กับเขียวอีนะครับแล้วก็อีกสองคันนี้นะครับผมก็จะเป็นรถที่แต่งแพงๆนะครับก็จะมี ซี หกห้าศูนย์ แล้วก็บักคำผานนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้รักมากแต่ก็รักเหมือนกันนะครับผมจะเอาสี่เอามากสุดก็จะมีอยู่สี่คันแต่สองคันจริงๆเลยคือบักโน่กับเขียวอีนะครับผมมารถเดิมเวฟร้อยสิบ แอล อี ดี สองศูนย์สองหนึ่งอยากแรงต้องทำไงต้องต้องมีตังค์ครับแล้วก็กำตังไปหาช่างแรงแน่นอนพี่จะกลับมาเล่นบิ๊กไบค์อีกไหมครับคือทุกวันนี้พี่ก็ยังเล่นอยู่นะครับบิ๊กไบค์แต่เพียงแค่ว่าเพื่อนพี่เขาไม่ค่อยได้ไปทริปพี่ก็เลยไม่ค่อยได้ไปนะครับผมเพราะว่าต่างคนต่างไปทำงานไปมีลูกไปอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับผมเวฟร้อยทำไงให้แรงเปลี่ยนเครื่องร้อยยี่สิบห้าขึ้นแรงครับน้องๆแค่นี้เองแปรงฟันให้มากด้วยสจคือพี่บอกแล้วว่าสามเดือนพี่แปรงแค่สองครั้งเพราะว่ามันอะเปลืองยาสีฟันต่อยหน้าแม่งเลยสัตว์ก็ต้องแปรงทุกวันเนี่ยสัตว์ฟันนะมันก็ เห็นไหม ฟันกูเนี่ยจริงๆแล้วคือฟันกูขาวนะแต่นี่มันเป็นฟีเตอร์เข้าใจปะฟีเตอร์ทำให้กูฟันสีทอง เนี่ยเออประมาณนั้นแหละพี่แบงค์มีรถทั้งหมดกี่คันโอ้โหพี่มีเยอะมากครับรถเป็นสิบอะครับเยอะมากต้องน้องลองไปไล่ดูในช่องนะมีเยอะมากๆนะครับผมพี่แบงค์ซิงไหมไม่ซิงครับจะซื้อจังหวัดขอนแก่นตอนไหนครับคือพี่บอกเลยว่าจังหวัดขอนแก่นเนี่ยพี่ไม่สามารถซื้อได้เพราะว่าต่อให้มีตังพันกว่าล้านก็ไม่สามารถซื้อได้เพราะมันเป็นมันเป็นพื้นที่ของแผ่นดินไทยนะครับพี่ไม่สามารถซื้อได้แต่ถ้าสมมติแบบพวกเกาะพวกอะไรเงี้ยพี่สามารถซื้อได้นะเพราะพี่รวยจริงๆพี่ไปซื้อไปสามสี่เกาะแล้วนะน้องๆเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูพี่ชื่ออะไรครับดูปากกูนะ มึงอะไอสัตว์นะประมาณนั้นแหละน้ำมันเก้าสิบห้าควรใช้ เอ เอฟ เท่าไหร่ครับ สิบสามถึงสิบสี่ ครับประมาณนี้นะครับ สิบสามถึงสิบสี่ คือรถน้ำมันเก้าสิบห้ามันค่อนข้างที่ใช้ความร้อนนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องใช้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ถึงจะแรงนะครับถ้าไปใช้ สิบเอ็ด สิบสอง เหมือน อี แปดห้า ไม่แรงครับพี่บอกเลยไม่แรงนะครับผมอยากดูขาวโบ๊ะเดี๋ยวจัดให้สจจะทำสนามที่ขอนแก่นไหมครับ ตอนนี้นะครับผมรอจากทางผู้ใหญ่เขา confirm มาถ้าเขาให้งบมาเราก็จะทำครับมั่นใจว่าจะทำพี่คิดจะมีรถเพิ่มไหมครับรุ่นไหนครับตามกระแสครับน้องๆคำนี้คือหลายๆคนถามพี่เยอะมากว่าจะมีรถเพิ่มไหมพี่บอกว่าตามกระแสถ้ามีรุ่นไหนมาน่าทำพี่ก็จะซื้อมาทำให้น้องๆดูนะครับจะได้ไม่หลงทางกันนะครับประมาณนี้กว่าจะมาถึงจุดๆนี้พี่ผ่านอะไรมาบ้างอยากฟัง story โอ้โหชีวิตพี่แม่งผ่านเยอะมากแนะนำไปฟังช่อง King Deck นะช่อง King Deck ช่องลุง X เขามีซักประวัติพี่ไปอยู่นะครับผมลองไปติดตามดูนะครับผมบักแดงอวบกับบัก เอ็ม ร้อยไปไหนครับขายแดกครับไอสัตว์ไม่มีตังค์ช่วงนั้นน่ะขายแดกม้าลายสีอะไรสีขาวดำไอ้ควายหายใจวันละกี่ครั้งกูจะรู้ไหมไอสัตว์ ผมหล่อไหมพี่ไม่หล่อไอโอ๊ตหน้ามึงอะหน้ายังกบนะ พี่สจอายุเท่าไหร่แล้วครับโปรเจกต์ทำอะไรอีกไหม บอกแล้วโปรเจกต์ยังอีกเยอะนะครับผม พี่เกดท้องไหมท้องครับพี่แบงค์อายุกี่ปีไม่มีเมียกี่คนปีนี้พี่ยี่สิบเก้าปีนะครับจะเข้าสามสิบปีนี้นะครับผมก็มีเมียทั้งหมดยี่สิบเจ็ดล้านคนนะครับผมประมาณนี้นะครับรถทั้งบ้านหมดกี่บาทครับ หลายล้านครับพี่บอกเลยว่าหลายล้านนะครับผมมันค่อยๆทยอยเล็กทยอยเก็บน้อยไปนะครับผมเมื่อไหร่พี่แบงค์จะทำบักแดงน้อยครับจบ story บักโง่เดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะเดี๋ยวพี่จัดให้แล้วกันบักแดงน้อยนะพี่คิดจะทำอะไรขายไหมครับปีหน้าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพี่จะมาบูมวงการมอเตอร์สปอร์ตรถแว้นนะครับผมเดี๋ยวพี่จะจัดให้นะครับผมพี่เคยชักว่าวไหมครับเคยครับน้องๆก็คือไอ้เฮียเฟรมมันเป็นคนสอนพี่ตอนเช้าต้องชักว่าวในห้องน้ำนะครับพี่ก็ทำตามไอ้เฟรมมันเป็นตัวอย่างของพี่นะครับพี่แบงค์จะทำ cam ขายไหมครับในอนาคตจะมีทำขายนะครับ cam เดี๋ยวพี่จัดให้นะครับเรื่อง cam เรื่องอะไรเดี๋ยวจัดให้พี่มีลูกกี่คนครับสองคน you know โอเคแนะนำท่อแรงๆหน่อยครับแดงสายสี่หนูลำลูกกาหรือท่อ เอส เค เอส ก็แรงนะยังมีท่อเฮงสุพรรณด้วยเออนั่นแหละไปพี่แบงค์คิดจะอัพคลิปเกมอะไรบ้างไหมครับคือจริงๆแล้วแต่ก่อนพี่เป็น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 นัก stream นะพี่ก็จะ stream ทุกวันแต่ทุกวันนี้พี่ไม่ได้ stream เพราะว่าพี่มานั่งสแตมอยู่ใน <laughs> โรงกลึงนะครับผมประมาณนั้นแหละนะก็เดี๋ยวจะจัดให้แล้วกันพี่ทำโรงกลึงไปทั้งหมดเท่าไหร่นี่คำนี้น่าสนใจ ค่าทำข้างบ้านนะ ค่าทำข้างบ้านแปดแสนนะแปดแสนก่อนเลยคือทำข้างบ้านทำโครงหลังคาเครื่องกลึงสองแสนกว่าเครื่อง milling ประมาณกลึง milling อ่ะหมดประมาณสามแสนกว่าบาทนะแล้วก็เครื่องทำฝาประมาณสี่ห้าแสนนะแล้วก็มีพวกมันไม่ได้แพงกับพวกนี้หรอกมันแพงกับพวกอะไรยิกยิกย่อยๆพวกแบบว่าเรามีเครื่องเราก็ต้องมีด้ามมีดมีเม็ดมีดมีอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นของเครื่องกลึงเครื่อง milling เครื่องดอกเอ็นมินมีอะไรหลายๆอย่างนะครับด้ามคว้านอะไรอย่างเงี้ยหมดเยอะนะครับตีซะประมาณล้านกว่าบาทแล้วกันตอนนี้นะตอนนี้ล้านกว่าบาทนะครับตอนนี้ทำไงให้เขารัก ทำใจครับน้องถ้าเขาไม่รักก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับ เสื้อโตเสื้อไอรถหำขันเขาบ่มีใจต่อให้โตมีหยังเขาก็บ่เอาครับนี่เข้าใจบ่เออฮักเจ้าของไว้เด้อบักลาเขียวอีวิ่งกี่ จี ล่าสุดทำไว้สองร้อยสิบ จี นะครับผมในระยะทางหนึ่งกิโลเมตรครึ่งนะครับประมาณนี้พี่คบกับพี่เกดเพราะอะไรเพราะว่าพี่เกดจีบพี่ก่อนครับพี่ใจอ่อนพี่ก็เลยคบกับมันนะครับผมได้ได้คุยกับพี่ยักษ์บ้างไหมไม่ได้คุยเลยครับตอนนี้ไม่ได้คุยเลยไม่ได้ยุ่งกันเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยหลายๆอย่างแล้ว พี่ไม่อยากจะพูดนะครับก็ประมาณนั่นแหละคือตอนเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ช่วยมันไปมันขายแดกหมดแล้วนะครับก็เขาอาจจะมีปัญหาทางบ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะครับแล้วเขาก็ไม่ได้มาหาเราอีกนะครับก็ประมาณนี้คือตอบชัดเจนแล้วนะว่าตอนนี้พี่ชัดเจนมากๆนะครับเรื่องพี่ยักษ์ก็คือเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแต่ไม่สนิทเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้รีวิวรถในบ้านเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับ Q&A ไปหาเด็กมาล่าสุดวันไหนเมื่อสี่วันที่แล้วครับเฮ้ย เด็กเล็กเด็กเล็กไม่ใช่เด็กเลี้ยงดูอยู่ประจำ พี่แบงค์มีแฟนมาแล้วกี่คนถามแต่อะไรเงี้ยพี่คิดว่าจะไปหาพี่เสือไหมครับพี่ไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดครับกับพี่เสือคุยกันตลอดนะครับน้องๆทำเสื้อสจแขนสั้นผ้ามันรอบเก็บตกอีกได้ไหม ได้แต่ว่าเองจะเอาคอเล็กไหนคอเล็กนี้หรือคอเล็กใหม่คือตอนนี้พี่จะออกคอเล็กใหม่แล้วน้องๆฝากติดตามคอเล็กใหม่พี่ด้วยนะนั่นแหละ ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเบื้องต้นก็เป็นคำถามซ้ำๆซากๆนะครับอะไรเอ่ยมีขนอยู่ในที่ลับมึงอะไข่หำไงเหี้ยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับก็เรื่องพี่ยักษ์ก็เคลียร์แล้วนะครับตีหม้อไม่มีนะครับผมห้าสี่ทำไงแล้วก็ไม่มีประมาณนี้สำหรับคำถาม Q&A ขอบคุณน้องๆมากที่พี่ถามสามนาทีเม้นกันมาร้อยกว่าคอมเมนต์นะครับผมพี่ตอบให้ทั้งหมดประมาณนี้มาทำคลิป Q&A แล้วรอบหน้าถ้าพี่เปิด Q&A น้องๆต้องติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์แล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งหรือว่ากดอ่าเขาเรียกว่ากดดาวไว้นะครับผมเวลาพี่โพสอะไรน้องๆจะได้เห็นกันชัดเจนเวลาพี่แจกอะไรน้องๆก็จะได้รับประมาณนี้อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไม่ได้ถึงติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ